ในกรณีที่พ่อแม่นะครับเสียชีวิตนะครับถามว่าซ้์มรดกจะตกทอดแก่ใครบ้างนะครับในกรณีที่ไม่ได้ท,ทําพินัยกรรมนะครับก่อนอื่นเราเข้าใจก่อนนะครับว่ามรดกจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อบุคคลใดนะครับถึงแก่ความตายมรดกนั้นย่อมตกแก่ทายาทผู้ตายนะครับในทางกฎหมายเนี่ยเราเรียกว่าเจ้ามรดก ส่วนบุคคลผู้มีอำนาจจัดการทรัพย์สินของเจ้ามรดกเนี่ยเราเรียกว่าผู้จัดการมรดกดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะกรณีที่มีพินัยกรรมหรือไม่ก็ตามนะครับผู้ที่มีอำนาจจัดการทรัพย์สินเนี่ยจะต้องกระทําโดยผู้จัดการมรดกเท่านั้นผู้จัดการมรดกนะครับในทางกฎหมายเนี่ยจะถูกแต่งตั้งขึ้นโดยคําสั่งของศาลเท่านั้นนะครับจะมีอำนาจหน้าที่นะครับเพียงคนเดียวนะครับในการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้กับทายาท ไม่ว่านะครับจะเป็นที่ดินนะครับหรือเป็นเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารก็ตามนะครับแม้จะไม่ได้มีการระบุไว้ในพินัยกรรมนะครับหรือในกรณีที่มีพินัยกรรมแล้วก็มีการระบุชื่อไว้ในพินัยกรรมเนี่ยหรือกรณีที่ไม่มีพินัยกรรมก็ตามนะครับผู้จัดการมรดกเนี่ยก็ยังต้องถูกแต่งตั้งขึ้นโดยคําสั่งศาลเท่านั้นนะครับถึงจะมีอํานาจหน้าที่ในการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้กับทายาทได้ในกรณีที่ ผู้จัดการมรดกไม่มีการแบ่งทรัพย์มรดกให้กับทายาทหรือแบ่งไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกําหนดหรือแบ่งไม่เป็นไปตามพินัยกรรมนะครับผู้จัดการมรดกเนี่ยอาจมีความผิดนะครับทายาทนะครับสามารถเรียกร้องมรดกจากผู้จัดการมรดกได้เพื่อให้ผู้จัดการมรดกเนี่ย แบ่งทรัพย์สินให้ถูกต้องตามกฎหมายในกรณีนะครับที่มีพี่น้องบางบางคนนะครับครอบครองที่ดินไว้นะครับที่เป็นทรัพย์มรดกและไม่มีการแบ่งให้กับทายาทอื่นๆนะครับกรณีเช่นนี้นะครับทายาทนะครับผู้มีสิทธิ์รับมรดกเนี่ยสามารถนะครับเรียกร้องให้ผู้จัดการมรดกเนี่ยไปดําเนินการแบ่งที่ดินให้ถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับดังนั้นนะครับในกรณีนะครับที่พ่อแม่ นะครับแล้วไม่ได้มีการทำพินัยกรรมไว้นะครับบรรดาทายาทต่างๆนะครับจะต้องดําเนินการนะครับตั้งผู้จัดการมรดกขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อให้ผู้จัดการมรดกเนี่ยมีอํานาจในการจัดการทรัพย์มรดกของผู้ตายนะครับจะได้ทําหน้าที่นะครับในการไปนําทรัพย์ชิ้นนั้นนะครับมาแบ่งให้กับทายาทต่อไป